สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมกับเกม Marvel Future Fight นะครับ ก็วันนี้จะมาขอโทษทุกๆคนนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเนาะแนะนำการเล่นไปนะครับว่าตัว tier สามตัวแรกควรเลือกอะไรดีนะครับ แล้วก็หรือว่าคลิปคอนเทนต์ต่างๆที่ตามมาเนี่ย จริงๆพูดกันตรงนี้เลยดีกว่าครับว่ามันผิดพลาดนะครับ ก็ไม่เชิงผิดพลาดขนาดนั้นแต่ว่ามันผิดพลาดจริงๆ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ต้องต้องยอมรับว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเนาะแล้วก็กลับมาเล่นได้ไม่ถึง สิบห้า วันก็เลยรีบไปทำคลิปไปหน่อยนะครับ ยังตัวเองอะยังเล่นไม่ถึงแบบคอนเทนต์ทั้งหมดของเกมเนาะว่าแบบคอนเทนต์ไหนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก็รีบทำคลิปเกินไปนะครับ ก็ต้องขอโทษคนที่แบบเลือกฮีโร่ตามในคลิปกันก่อนด้วยนะครับ ก็ขอโทษจริงๆ ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำกันใหม่เลยนะครับ แบบ reset เลยนะครับว่า tier สามเนี่ยตัวแรกอะที่ที่เกมให้มาเนี่ยแต่ตัวเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยควรจะเลือกอะไรนะครับ คือตอนแรกผมนึกว่าเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับว่าเราจะเอาชารอนหรือที่ผมบอกไปนะครับไอรอนแมนหรือว่าจะเป็นตัวของแอนท์แมนนะครับที่แบบเออเก่งเนาะแอนท์แมนตีบอสเก่งนะครับชารอนโรเจอร์ก็เก่งนะครับหลายๆตัวเนี่ยที่ผมให้เลือกก็จะเป็นพวกนี้นะครับไอรอนแมนฮักอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่ควรเลือกที่สุดนะครับก็คือทอนั่นเองครับถามว่าทำไมถึงเป็นทอนะครับเกเอ่อเกมเนี่ยครับตอนเนี้ยเอ่อเนื้อโหมดเรื่องราวนะครับก็คือโหมดของตัวในส่วนของเรื่องราวเนี่ย Ultimate นะครับเรื่องราวในส่วนของ Ultimate เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะนี่นะครับในส่วนของเรื่องราว Ultimate เนี่ยนะครับโหมด Ultimate เนี่ยเออเป็นคอนเทนต์ที่ให้ของนะครับเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น bio รายวันนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเห็นแบบจะมี bio แบบตัวละครเยอะมากเลยเห็นไหมครับหรือจะว่าจะเป็นการรวมชิ้นส่วนของมันนะครับที่จะได้เกียร์นะครับมีโอกาสได้เกียร์เลยนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับก็คือคุณต้องมีตัว tier สามเนี่ยหรือ สองจุดห้า เนี่ยเวลเจ็ดสิบเพื่อมาเล่นคอนเทนต์นี้นะครับมันก็เลยผนวกกับว่าที่ผมแนะนำไปอ่ะมันไม่ไม่ดีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าคอนเทนต์เนี้ยครับจะมีบางด่านนะครับเช่นเอ่อด่านแรกเนาะด่านหนึ่งขีดหนึ่งเนี่ยจะกันพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ตัวกายภาพในการผ่านเอ่อสองขีดหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวต้านกายภาพคุณต้องใช้ตัวพลังงานในการผ่านเนาะแล้วก็จะมีด่านที่แบบอ่าอื่นก็จะเป็นปกตินะครับก็จะเป็นด่านที่นี่ครับสะท้อนฮีโร่นะครับแล้วก็เป็นวายร้ายสะท้อนวายร้ายนะครับประมาณนี้เนาะหลักๆแล้วก็จะมีด่านก็คือ Ultimate นะครับฝั่งอันนี้ก็คือเหมือนกับไม่ยากมากครับด่านเก้าก็คือจะกันการ์ดเบรกหมดเลยเห็นไหมครับเห็นไหม อ่า กันการ์ดเบรกหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ความเสียหายไร้ธาตุนั่นเอง หรือ หรือก็คือถ้าคุณไม่มีธาตุเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเวทหรือกายภาพเนี่ย คุณก็ตีไม่ได้ ทำให้ผมเนี่ยยังไม่ผ่านเลยเห็นไหม ตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยผ่านเลยนะครับ ด่านหนึ่งขีดหนึ่งเห็นไหม เนี่ยไม่เคยผ่านเลยเนาะ แล้วของที่ได้ก็คือเป็นอูรูนะครับ อูรูเทพเจ้าเนาะ ซึ่งหลังๆเนี่ยใช้เยอะมากเลย แล้วก็จะมีตัวของนี่ครับด่านธานอสเนาะ ก็คือด่านธานอสเนี่ยไม่ ไม่ได้ยากขนาดนั้น ประมาณนั้น แต่ว่าสิ่งที่ธานอสให้คือคุณมีโอกาสได้การ์ด P เลยนะ ในนี้เห็นไหม เนี่ย มันก็เลยเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ควรที่จะเล่นทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นผมมาเพิ่ง เพิ่งผ่านได้ เพราะว่าเงื่อนไขในการที่จะเล่นก็คือต้องมี tier สามหรือ สองจุดห้า เนาะ อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น tier สองธรรมดา ต้องใช้ถึงสามตัวเลยนะครับ ถึงที่จะมาเล่นได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่คลิปของเราดีกว่า เอ่อ ตัวละครที่ควรเลือกเนาะ โอเค กลับมาที่ตัวละครที่ควรเลือกนะครับ ถามว่าแล้วตัวไหนล่ะที่ควรจะเลือกนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะ ถ้าไม่ได้เติมให้เลือกทอนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นทอนะครับ ทอเนี่ย เออเป็น เป็นธาตุนะครับ ก็คือธาตุก็คือสามารถตีได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านกันกายภาพ ด่านกันเวท หรือ เอ่อ ด่านไร้ธาตุเนาะ ก็คือทอเนี่ยสามารถผ่านคอนเทนต์นั้นนะครับ ได้ยาวเลยครับ แต่ว่าจะติดด่านสะท้อนฮีโร่เนาะ ก็คือเนี่ยครับ ทอเนี่ยสามารถผ่านได้เลย เพราะว่าตัวทอเนี่ย เอ่อ เป็นธาตุเนาะ ก็คือจะตีเข้าและความเสียหายพลังงาน ตีเข้าความเสียหายกายภาพ ก็คือมันเป็นธาตุมันก็ตีเข้าหมดเลยนะครับ แล้วก็จะแพ้อยู่แค่ด่านนี้นะครับ ก็คือด่านนี้ก็คือด่านฝั่งฮีโร่เนาะ เพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยก็คือเป็นทอนะครับ ในกรณีตัวแรกเนี่ยเป็นทอเนาะ ครับ เป็นทอนั่นเอง ส่วนสำหรับบางคนที่จะเติมนะครับ ที่จะเติมเงินเนาะ ตัวแรกควรเป็นวายร้ายนะ ก็คือวายร้ายเนี่ยก็จะมีที่ที่ให้เลือกเนี่ยมีแค่ เอ่อ เฮล่าเนาะ เฮล่ากับ ทักซ์มาสเตอร์นะ แต่แนะนำก็เลือกเป็นเฮล่าแล้วกันครับ เพื่อที่จะผ่านด่านวายร้ายเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดติดยูมันยังเป็นวายร้ายอยู่หรือเปล่า เอ่อ เฮล่า เฮล่า สมุดภาพ ก็ยังน่าจะเป็นวายร้ายอยู่นะ อ่า เป็นวายร้ายอยู่นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็คือควรเลือกเฮล่ามาก่อนนะครับ แล้วก็ไปซื้อเติมเงินอะไรก็ได้ มันก็จะได้ตั๋วมานะครับ ตั๋วใบนี้ แล้วก็เลือกทอจากในนี้เอานะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะครับ ไม่อยากจะเป็นสายฟรีเลยเนี่ย ก็แนะนำให้เลือกทอไปเลยครับ คือเลือกทอไปเลยนะ แล้วก็แบบ เล่นนะครับ ทอเนี่ยมีความเก่งกาจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมมาเพิ่งไปสังเกตมานะครับ ก็คือ ทอมีเจาะทะลุนะครับ เจาะทะลุนี่ก็คือสามารถตีแบบสถานะพิเศษต่างๆได้นะครับ เอ่อ ก็คือสถานะนี้ เอ่อ บัฟนี้ นี่ครับ ทักษะครับ นี่ครับ เจาะทะลุที่กั้นนะครับ ความเสียหายทั้งหมดเนาะ ก็คือ ทำให้ทอเนี่ย จะผ่านในเรื่องเร็วมาก แบบ คือมัน สำคัญนะครับ จริงๆสำคัญมากจริงๆ ผมเสียดายมากที่ตัวผมไม่ได้เลือกเนาะ ทอไป ก็เลยทุกวันนี้ก็ต้องมานั่งปั้นทอ เพื่อที่จะแบบว่าผ่านคอนเทนต์เรื่องราวเนาะ ซึ่งจริงๆเนี่ยทอเนี่ยไปได้ทุกด่านเลยนะ ไปทุกด่านในที่นี้หมายถึงว่า คุณสามารถตีบอสได้ คุณ เอาไปตีดอมามูได้ด้วยซ้ำนะครับ ทอถ้าคุณปั้นสุดๆเนาะ ตีดอได้ ผ่านเรื่องราว ผ่าน คอนเทนต์ที่แบบใช้ประจำวันได้เลยครับ ติดยูแล้วก็เก่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกจริงๆเนี่ย เรียกได้ว่ามันต้อง fix เลยไหมไว้ว่าเป็นทอ คิดว่าต้องเป็นทออะครับ ยังไงก็ <laughs> จริงๆนะ มัน มันต้องเป็นทอจริงๆ ก็เลยจะมาขอโทษแล้วก็อยากจะมาแก้ว่า เออ ถ้าเกิดใครคนไหนที่จะกลับมาที่จะเล่นใหม่นะครับ หรือว่าเล่นอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะปั้น tier สามตัวไหนดีนะครับ ก็คือแนะนำเป็นทอเลยนะครับ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าเราเล่นไปสักพักนึงเนี่ย มันจะมีตั๋วเนี่ยวันที่สิบสี่เนี่ย สิบสี่วันปะ อ่า อ่า ไม่ใช่สิ มันต้องเช็คชื่ออันไหนวะ เช็คชื่อเนาะ เอ่อ อันนี้ไม่ได้ นี่พรีเมียม รายสัปดาห์ รายเดือน ไม่มีแฮะ ถ้าก่อน ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ครับ มันจะมีแบบว่าตั๋วปลดล็อก แปดสิบ มาให้ครับ ก็คือให้ไปปั้นทอเลยนะครับ แปดสิบ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่ได้แล้วเนาะ ก็พยายามเล่นแล้วก็ปั้น ปั้นทอนะครับ สำคัญจริงครับ ส่วนเรื่องอื่นที่มาพูดก่อนหน้านี้ก็ดูตามคลิปก็ก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้อยากแบบ <tsk> จริงๆนะ อยากจะ ขอโทษนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำจริงๆนะว่าทอสำคัญครับ สำคัญจริงๆ เพราะตัวผมเองเนี่ยเล่นมาเป็นเดือนแล้ว หลังจากที่ปล่อยคลิปไปรอบที่แล้วเนาะ ก็ตอนนี้ก็เล่นมาเดือนกว่าแล้ว แต่ยังเคลียร์เรื่องราวไม่ได้เนาะ เพราะว่าไม่มีตัวพลังงาน ที่จะใช้ <laughs> มาเคลียร์ด่านนะครับ นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ